มาครับ 438 44 ไปทูบายทูครับ มากองเชียร์อยู่ไหนเอ่ยกองเชียร์วรพลสหประภพพรวิษณุณัฐพงษ์แพนเดชถากูลเกียรติพานุวัฒน์ครับผมเดี๋ยวดูครับรายชื่อเหล่านี้และ เหมือน 48 เนี่ยน่าจะเปลี่ยนรถมาครับผม
ฮะ เอาละครับเดี๋ยวมาดูการแข่งขันครับ6รอบสนามด้วยกันนะ ที่พัดผ้ากันไปนะ เอาละฮะมาดูตรงนี้ครับการคุมเกมปล่อยโดยพี่โหน่งกับพี่นุฮะ นั่นแหละมางั้นนะ <laughs> จนได้ฮะเห็นไหมครับใครแตกแถวครับ ไม่ปล่อยครับรถรอบเห็นแล้วนะฮะของจริงฮะผมบอกแล้วครับหมายเลขอะไรเนี่ย เห็นเลยฮะ แตกแถว
แตกครับผม
พอแตกแถวเขาไม่ปล่อยนะครับอ่ะดูไว้นะรุ่นต่อไปดูไว้นะ เห็นไหมหัวแตกแถวออกมาก่อน เห็นไหมครับ มันไม่ได้อยู่ในแถว corridor ครับ ไม่ได้อยู่แถว corridor ครับจบไปเลยโอ้โห แย่เลยฮะคราวนี้รอบน้อยลงอีกอ้าวเรียบร้อยเลยงานนี้
เอาสายลมเย็นครับผม นี่
108มีปัญหาออกไปแล้วนพภูมนไทยสงฆ์ จอดรถนานอยู่20นาทีพอจะแข่งพวกไม่ได้จอดอีก โอ้โห
<laughs> สายลมเย็นเลสซิ่งครับผม
นี่แหละ
นี่คุณตีชำนาญวงบอกว่า 72อีกาสู้ๆ
ผมบอกแล้วไง ผมบอกแล้วไง นะครับเตือนแล้วนะ ว่าเขาเอาจริงนะ ครับ
อย่าแตกแถวครับผม
ทุกรุ่นนะทุกคลาสนะเขาบอกเลยว่าสนามนี้เขาเอาจริงนะครับ อ๋อสวิตช์มาให้ดูคันนี้ฮะหมายเลข277นะฮะนนทวัฒน์สิงห์คำป้อมฮะเขาบอกว่านามสกุลเดียวกับคนสวิตโอบีเป็นญาติที่พัดผ้ากันมา
ญาติห่างๆเดี๋ยว
ใช่ฮะ ทางนั้นก็ได้มรดกจากวังพ่อไปนะฮะคนสวิตไม่ได้อะไรเลยฮะ
และโอบีครับ <laughs>
เลยต้องมานั่งทำงานอยู่เนี่ยฮะ <laughs> โอ้โห ของใครของเรวัตเหรอ อ๋อของอาจารย์เรวัตเหรอ นี่ที่ผมคุยกับโอบีอยู่เนี่ยนะ
ไม่ได้คุย
<laughs> คุยกับคุณผู้ชมเขาสื่อสารมา
อันนี้พี่ภูเนเพิ่มทรัพย์บอกสวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดีครับคุณเนศเพิ่มทรัพย์ เจ้าบอมอ่ะ
ใช่มาแล้ว ยิ่งยศสุขใจบอกว่าแตกแถว
<laughs> พี่ตาล
สวัสดีด้วยครับผม
อย่าแตกแถว เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เสียเวลาเนี่ยเสียโอกาสเนี่ยเห็นไหม เสียโอกาสมากๆ477ดูนะ477ไปแตกแถวเลยเฮ้ย เตือนแล้วนะ พวกจะวิ่งวิ่งไม่ได้วิ่งซะงั้น เอาละครับตอนนี้ต้อง บอกใหม่ครับตั้งใหม่ให้ข้างหลังมาทันนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเปรียบข้างหลังครับ
ดูครับต้องตั้งให้ดีครับผม
อย่าย่องดับล่ะเดี๋ยวดับอีก สัก40กำลังสวย เบามากก็รถดับอีกเข้าเกียร์2ไหลไม่ไหวอีก เหยียบคลัตช์อยู่ก็ได้
มาครับเดี๋ยวดูครับรอบนี้ปล่อยไม่ปล่อยครับ
ปล่อยแล้วล่ะไม่ปล่อยก็แย่แล้วล่ะ
<laughs> อย่าแตกแถวอะ
ตอนแรกก็สวยอย่างนี้แหละ อย่าแตกแถวนะอย่าแตกแถวนะ
มา
เฮ้ยสวยสวยสวยโอเค
เอาผมสัญญาณไฟแดงดับเปิดเกมแข่งขัน C38 VP32 Mitsubishi Racing ครับผมบอลโอตาปะพับพบครับผมชูดออกมา
โอ้โห เจ้าโหน่งครับเจ้าโหน่ง เจ้าโหน่งขึ้นมาเป็นผู้นำตามมาด้วยพี่นุและตามมาด้วยฐานกูลเกียรตินะฮะ
และใครฝาหน้าเปิดครับนะแป
ใครอะ เหรอฝาเปิดเหรอ
มีอยู่ครับผม
มองไม่เห็น
นี่2277นะนนทวัฒน์สิงคโปร์
แหมสวิตช์หาสวิตช์ให้ญาติอย่างเดียวเลยนะเรา นี่คันนี้นะครับ
มาครับ โอ้โหคีนด้วยนะหล่อครับผมรถหล่อ
นนทวัฒน์สิงห์คำป้องนะฮะ มาดูกลุ่มนี้มั่งใครเอ่ยตรงนี้เป็นหมายเลข
กลุ่มกลางแถวก็เป็นทางด้านของ
999นะครับเป็นเศรษฐพงศ์
เศรษฐพงศ์สว่างวง
แล้วก็107อัศดา โอ้เข้าสู่ 100R ฮะโยนมาเจ้าเต้ปะเนี่ยเจ้าเต้ตกลงไปเหรอ
โอ้โห ดูครับ 146แล้วก็เจอ179ผมวิรัตกันเกต RU at home
ขึ้นมาในกลุ่มนี้ครับซูบารุมาแจ๊ส บีโอ24ตามขึ้นมาครับ
24ก็
ก้องเกียรติ
กองเกียรติครับผม กองเกียรติศักดิ์สูง
มีปัญหาแล้ว
48ครับผมรถมีปัญหาครับผม
ใช่ครับ 48ไม่รู้รถใครไม่มีชื่อ
ใช่ครับผมเหมือนน่าจะสับสลับรถมา
เอาแล้วครับตอนนี้พี่อูครับมาแล้ว
แอดโฮมกาลาดครับผมไล่แซงขึ้นมาเรื่อยๆ
ปะทะเด ไล่ขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาอันนี้หมายเลข999 ในกลุ่มนี้ดีกว่า
โอ้
หมายเลข271นี่เป็นของสลาวุธนะครับและกลุ่มนี้หมายเลข31นี่ใคร
31น่าจะเป็นทางด้านของวรสิทธาดานุกูลวัฒนาครับผม กลุ่มนี้ก็เป็นอันดับที่12 13 14
นี่ครับ406ช้อนแซงด้านในมาครับคุณผู้ชมครับ406 ชื่อไม่ขึ้นนะ
ชื่อ
เราไม่มี
ต้องขออภัยด้วยครับผม
นะครับ มาดูผู้นำครับเจ้าโหน่งครับ โหน่งยังนำมาคันนี้เป็นเทอร์โบเรียกว่าเป็นเครื่องเทอร์โบฮะ แล้วก็นี่ครับหมายเลข72ครับก็เป็นเทอร์โบเป็นคันแต่ขับ4
พรวิษณุวิจารณ์ปรีชาผม
เขาแบบเขามีเป็นรุ่นขับ4แต่จริงไม่4อ่ะขับ 2 ใช่
ไม่สี่โอเพ น
เขาแบ่งรุ่นอย่างนั้นเนาะ มาครับ WTEC ครับ
ของวิษณุวิจารณ์ปรีชาครับผม
นี่ แก๊งอีกาดำแล้วนี่ครับหมีบางกรวยครับ แก๊งหมีบางกรวย มิตซูบิชินี่มี2คันแล้วนะ
สองคัน นี่แหละ my friend
ใช่ฮะ มิตซูบิชิ and my friend ครับไปไปมา
นะครับ
my friend เต็มกริดเลยฮะ
อูว่า my friend นี่ก็46ตาลาด my friend
นี่เจ้าเต้ นะ46กาลาด วันซ้อมเลยซ้อมดีดี เอาหน่อยเต้เอาหน่อย146พานุวัฒน์สุบรรณ ณ อยุธยาอยู่ในรุ่น C14 ครับคันนี้ครับ
นี่ก็เป็นผู้นำในคลาสของเขาครับผม
เป็นที18นะเขาเจอรถช้าด้วย โอ้โหโยนไปทั้งลำครับหมายเลข46กาลาดเนี่ยเขาเรียกแล้ว46กาลาดเจออาอูมาแล้วครับ ตอนนี้วิรัตกันเกตครับ Super Special โอ้โหชื่อรุ่นเขาจาก SK6 ฮะ
ต้องไปไล่กับกรวัดใหม่คามิครับผมกรวัดใหม่คามิในซูบารุอิมเปรซ่าจากเก่งเซอร์วิสครับผมแก๊งเดียวกันครับ
ใช่ครับ แก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกัน เอ้
ดูครับกรวัดครับผมเอา
ยอาอูอาอูโอโอแอดโอม service โอ้โหจะไป service รถได้ครับเห็นซูบารุไม่ได้เลยฮะ
อยาก
อยากจะไปซ่อมไหมเหลือเกิน
ผมอยากทำรถครับผม
เขาต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพี่อูเนี่ยก็เปิดอู่ซูบารุอยู่แถวลาดกระบังนะ
ครับผม นะตรงนี้ก็มิซูบิชิ2ลำ
นี่แหละครับ
เป็นวิษณุนิยกิจกับถากูลเกียรติอมรประภัยพิษครับผม
เจ้าแมนคันเหลืองนี่เจ้าแมนนะครับน้องชายพี่มดบางกรวย น้องชายพี่หมี นี่ครับสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
ติดเบอร์โทรด้วยครับผมโทรไปได้ครับผม
ไม่ใช่ครับติด ให้เลขฮะให้โชคให้ลาภฮะ
<laughs> ไม่รู้เบอร์โทรใครด้วยครับ
ติดผิดไปตัวนี่ยุ่งเลยนี่ศิวดลศิวดลศิวดลครับคันนี้ศิวดลเนี่ยออโต้พาร์ทแน
โอเค ศิวดลออโต้พาร์ท่ 128ครับผม
นี่แก๊งนี้ก็ต้องนี่เลย AE เท่านั้น กลุ่มนี้ก็ AE เท่านั้นครับ
เพราะว่า AE ตอนนี้ได้รับความนิยมในส่วนของรถ circuit ขึ้นเรื่อยๆครับผม
เยอะ โตโยต้ามาเยอะ ดูครับมาแล้วมากดดันอยู่ตรงนี้ครับมาเจอ EK หน่อย นะฮะ31นี่ใครอ่ะ
31น่าเป็นทางด้านของวรสิทธิ์ธาดานุกูลวัฒนาพาเพื่อนลงร้อยอาร์มมาครับผม
วรสิทธิ์ เฮ้ยเหลือ2รอบแล้วคุณผู้ชม
นี่69ผู้นำครับวรพลสาประพับพบตอนนี้นำคนเดียวครับผม เวลาเร็วที่สุดของเขาอยู่ที่1นาที12วินาทีครับผมวัยรุ่นบ้านเฮีย
แรงนะแรงแรงคันนี้แรง นะครับแล้วตามมาด้วยพี่นุนะ
พรวิษณุวิจารณ์ปรีชาครับผม
วัยรุ่นบ้านเฮียครับปกติพี่โหน่งเนี่ยถ้าเราจำได้เขาจะขับฉลามฟ้า
ฉลามฟ้าแต่ตอนนี้ย้ายมา
นะครับแต่ตอนนี้เอาฉลามไปลงน้ำไปแล้วปล่อยฉลามคืนสู่ทะเลไปแล้วเลยมาขับคันนี้ครับกับวัยรุ่นบ้านเฮียคิงเทคกาลานะครับ
<laughs> และเจอทางด้านของ
โอ้โห
ทีมงาน V6 277ครับผม
โอ้ ยโอ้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 เกือบไป
นนทวัฒน์สิงห์ป้อม
แซงขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยวดูครับโอ้โหเจ้าโหนครับดึงจังหวะนี้เข้าฮอนด้ามาจะเข้าสู่ทางตรงครับ
โอ้โห คิงเทคการาด
แล้วไปเจอรถช้า ออกไม่ได้ครับแหมบังทางอยู่ครับเกือบไปนะฮะเรามาลุ้นว่าพรวิษณุนะครับ
<laughs> อ้าวจบเลยครับผมวรพลสหประพัฒน์พบครับผมอันดับที่1พรวิษณุอันดับที่2ครับผม
จบเรียบร้อย The winner ครับวรพลสหพับ ประพจน์ครับ เวลาของเขาครับ1นาที 12.097 ถือว่าเป็นเวลาที่ดีมากครับ วัยรุ่นบ้านเฮียฮะสมถุยสมถุย ชื่อแต่ละอย่างนี่แหมเข้าใจตั้งเหลือเกิน นี่ครับ เลลี่ซอฟไม่เป็นทางการอันดับ1เจ้าโหน่งครับอันดับ2เป็นพรวิษณุครับอันดับ3เป็นวิษณุ อันดับ4เป็นถากูลเกียรติอันดับ5เป็น กรวัดครับ ก็เดี๋ยวไปชมไฮไลท์นะครับไฮไลท์แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์กับฟาอีกันนะครับ